พันใหญ่เก็บไปลูกหนึ่ง
ที่เราเฉย เป็น เราก็หกก็ที่
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คคนลุยป่านะครับวันนี้ก็เดินทางเข้าป่าดิบชื้นอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เดี๋ยว จะไปที่กระต๊อบบ้านป่านะทุกคนตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วนะเดินทางมาเนี่ย ตั้งแต่ช่วงเวลาตอนเย็นแล้วนะครับ นี่ ก็ แผนของเรานะครับจะไปที่
ไป
สวนทุเรียน
เป็นกี่เดือน
จะไปสวนทุเรียนนะครับทุกคนไม่รู้ทุเรียน
ครับ
ร่วงอยู่หรือเปล่านะตอนนี้มากับน้องคอสนะครับผม
คอสครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแนะนำตัวนะครับ
ครับผมชื่อคอสครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้เราจะไปเที่ยวที่สวนทุเรียนครับ
ครับผมแต่วันนี้เนี่ยไปไม่ถึงเพราะว่าระยะทางเนี่ยมันไกลมากทุกคนเราต้องเข้าไปพักที่บ้านป่าก่อน ไม่รู้ที่บ้านป่าตอนนี้มีใครอยู่บ้างนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้
ผมคิดว่า ถ้าป้าสร้อยกับพรานใหญ่ไม่อยู่นะน่าจะไปสวนทุเรียนนะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้นะครับค่อยไปนอนพักที่บ้านป่าก่อนนะเช้ามาแล้วก็ค่อยไปสวนทุเรียนนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับน้องคอสนะครับ ขอตัวเดินทางก่อนไป
ครับผมไป let's go
ครับน้องคอส จุดบริเวณนี้นะครับผม นี่ ก็ฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงนะดูลมข้างหลังผมนะคือ เราต้องคอยระวังนะครับ เดินแล้วก็สังเกตไปด้วยนะนี่ ต้นไม้เนี่ยล้มนะครับโค่นลงมานี่อันตรายมากๆนะทุกคน เวลาอยู่ในป่านะครับคือ สำคัญที่สุดเนี่ยห้ามประมาทนะครับต้องดู แล้วก็ สังเกตตลอดเวลานะต้นต้นไม้นะครับ เอาดูเหมือนต้นไม้นี้แข็งแรงนะดูต้นไม้สดนะครับต้นไม้ต้นนี้คือลมพัดแรงมากนะโค่นลงมานะครับ ถ้าเป็นช่วงจังหวะที่เราเดินมาพอดีเนี่ยมันอันตรายนะทุกคน เดี๋ยวผมกับน้องคอสก็ขอตัวเดินทางต่อดีกว่า
ไป นะ
อ่า ระยะทางนะครับ ก็ไม่ไกลมากแต่ก็ไกลพอสมควรนะ ที่เราเดินช้าก็เพราะว่าสาเหตุแบบนี้แหละครับมีต้นไม้นะครับล้มขวางนะ ทำให้การเดินทางของเราเนี่ยล่าช้าลงนะครับผม
แล้วพูดจริงอ่ะ กลาง โอ้ยขี้
โ
ตาบีแทบเพื่ออะไรกี่ตัว แต่ใครลี่เปิดจุดปลอดปีเกิดรอลี่
ทุกคนครับตอนนี้ผมแล้วก็น้องคอสนะครับผม
นะครับ
มาถึง
ที่โค
จุดชมวิว
จุดชมวิวโคซูคิครับ
พอสุคิวครับตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ว
ตอนนี้โคซูคิแล้ว
อ่าเดี๋ยวเอาไฟฉายก่อนใกล้จะมืดแล้ว
เรามองเห็น
สลัวสลัว
เรามองเห็นประเทศหมู่บ้านนู้นแล้วนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 ลูกพี่ <laughs> เราจะหาสปอตไลท์
ไม่จอบ ไม่มีใครอยู่
นี่มีคนอยู่อยู่นะหมู่บ้าน
น่าจะเป็นรู
เฮ้ยไล่ดู
โอ้โหนี่ เอาวางละ
เอาลูก
อืมก็ มาถึงอีกครั้งแล้วนะครับที่นี่จุดชมวิวนะ
จุดชมวิวโคซูปลอ
ใช่มาถึงปุ๊บแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆชมเลยนะ เดี๋ยวแวะไปหาลุงหรือว่าไปพักที่กระต๊อบก่อนนะ
ได้
ไปพักที่กระต๊อบนะ
แวะไป ครับผมพักที่กระต๊อบ
แป๊บหนึ่งนะแล้วก็ ขี้เกียจลงมา มันไม่ไกลหรอกแต่มันก็ ไอ้นี่
ระยะเดินทางก็ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร
แต่ความชันก็พอสมควรเหมือนกันครับ
อืม ถึงแล้วยังไม่มืดนะครับผม แต่ใกล้มืดแล้วแหละน่าจะมองไม่เห็นแล้วต้องใช้เปิดไฟฉายแล้วนะครับทุกคนนะ
ใช่ต้องใช้เปิดไฟฉายแล้ว
เดี๋ยวไปที่กระต๊อบก่อนไม่รู้ว่าป้าสร้อยกับพลันใหญ่อยู่หรือเปล่าถ้าไม่อยู่เดี๋ยวก็ ต้อง
ผมว่าพันใหญ่น่าจะไม่อยู่
ถ้าไม่อยู่นี่แสดงว่าเขาไปที่สวนทุเรียนนะเดี๋ยวเราก็จะตามไปพรุ่งนี้เช้านะครับผม
ไม่มี
โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัว เดินทางต่อก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะมืดไปมากกว่านี้นะครับ
<laughs> จะเน้นแบบนี้ว่าเพื่อชีวิตนี่แกอ้อยอย่างไร
ก็เกินไป
เหลือกูกินบ้างก็ดีนะ
อย่างนั้นมันไม่ได้
เอาแค่กินก็พอเลยนะ
อันนี้เขาน้องคอสอะไรเนี่ยอันนี้ แตงหรือว่าฟัก
อันนี้
แตงใช่ไหม
อันนี้แตงเปรี้ยวแตงกะเหรี่ยงครับ
แตงกะเหลี่ยงนะ
นี่แตงกะเหรี่ยง
ต้นข้าว
ดีชิกะ
ชีตะนะแตงเปรี้ยวอันนี้ไอ้เผือก
นี่เผือก
เผือกข้าวโพด
นี่ข้าวโพด
ข้าวโพดนี่มันออกลูกไปแล้วชุดหนึ่งหมดไปแล้ว อันนี้เป็นชุดใหม่ที่ยังไม่ออกลูก เหมือนจะไฟเนี่ยติดอยู่นะทุกคนเมื่อกี้เจออยู่ ไม่รู้ใครอยู่ ที่บ้าน อาจจะเป็นพวกพี่ๆยูทูบเบอร์ก็ได้หรือว่า อาจจะเป็นป้าสร้อยกับพลานใหญ่ก็ได้นะ อืม ยังไม่มืดสนิทนะสลัวสลัว อ้าว ที่ที่เหลือเท่าไหร่เนี่ยก็ ชั่วโมงได้ก็ดูมันก็
สวัสดีครับ
ป้าสร้อยอยู่ทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ป้าสร้อยกับพลานใหญ่อยู่ ยี่ชั่วโมงได้ก็ดูดูพอ ไม่ป่ะ
แล่
สร้อยกับพันใหญ่อยู่
สวัสดีครับ
โอ้เยอะ โอ้ทุกคนนี่ลูกละกำ ลูกละกำนะ
เราชิงยี่โอ้ยอย่างมาได้
นี่ลูกละกำแล้วก็ลูกเนียงนะนี่แช่ไว้ อืม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ตัวตัว
นี่ อันนี้ดอก กระถือ มีแต่ผักนะ เดี๋ยวลองกินลูกละกำนี่หวานปะเปรี้ยวอมหวาน มีกล้วยกินด้วยนะอันนี้กล้วยไข่หรือเปล่าใช่กล้วยไข่
ตัวใครวะดิ
แม่ผมปลูกไว้กล้วยไข่นะ
เป่งจัดเลยเว้ยใคร
เออกล้วยไข่มีแต่ ผลไม้ของอร่อยอร่อยกินเนี่ย
เอ๊ะพี่แจ๊เอากล้วยไข่มาดูสักลูกดิ
อ่าลองดูสักลูกอ่ะ
อืม
ลองดูน้องคอสลองกินดูว่ารสชาติเป็นไง หอมหวานไหม
หวาน
เป็นไงบ้าง
อืม
ดีครับ
หอมหวาน
หอมหวานนะครับผม
อร่อย
อร่อยนะ
แต่มันอยู่ในป่าผสมกับกล้วยป่ามันจะมีเม็ดครับ
อืมอืม
แต่อร่อยหวาน
อืมอืม
哎个什么？我无空，我咋个不用？
อืม
อุ้ยบอกคนยัง
ลูกละกำ เปรี้ยวอมหวาน
เนี่ยเดี๋ยว
อืม
ถ้าเราคุยแล้วผสมว่าอะไรผสมไว้เดี๋ยวเราเยี่ยมอยู่ในอะไรสีได้
มันไปมันไปมีเม็ดเฉยเลย
ฮะ
เม็ดขึ้นมาเฉย
เออมาผสมไม่ซีกับหมอ
อืม มันได้อยู่
ตอนนี้มันแรง
เปรี้ยวอมหวานนะ
มันแรงเกาะไปเนี่ย
อืม กล้วยทุกคนกล้วยไข่
หวาน
มันคล้ายๆกับกล้วยป่านะ
หวานนะผสม
หวานอยู่
กัดเม็ดนะ มอง
อันนี้เป็นกล้วยที่ ปลาซอยเนี่ยปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ที่สวนตรงนี้ รสชาติก็ได้อยู่นะครับ ประมาณนั้นครับทุกคน
เฮ้ย ก็ดีเลยเลยจ้า
เดี๋ยวหุงข้าวกินก่อนนะครับทุกคนนะตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวนี่ลองหุงข้าวนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะ สองทุ่มแล้วนะครับผมสองทุ่มแล้ว เดี๋ยวหุงข้าวกินข้าวก่อนนะครับผม พอกินข้าวเสร็จแล้วก็ อืม แล้วก็นอนพักผ่อนนะ หุงข้าวก่อน หุงข้าวนะทุกคน
ไอ้ดิคนนี้ก็ล่อแร่ล่อแร่ไปเลย
เอาข้าวมา
อืม
ให้ดิ ดิเดี๋ยวชยาเตะมา
น่ะใช้ได้ยัง
อีกนิดนึง
อีกนิดหนึ่งนะทอด จะกินข้าวแบบนิ่มๆนะ
อีกนิดนึง
ไม่แข็งเกินไป อันนี้พอดีแล้วนะครับ
ได้แล้ว
มันดูยังไง
นี่มันจะมีข้างในเหลือนิดเดียว
ข้างในเหลือนิดเดียวเนาะมันจะแตกออก
ครับ ครับอีกนิดหน่อยก็กินไม่ได้แล้วเป็น
เดี๋ยวมันจะเป็นเอ่อโจ๊กนะครับ
<laughs> มันจะเป็นโจ๊ก
ข้าวต้มนะ เนื้อเช็ดหุงแบบเช็ดน้ำนะครับเอาน้ำออกก็
แก
ผิงไฟไว้
คนคน
แกที่ทุ่มก็ทุกคน
อืม
น่า
อืม
ครับจะรู้แบบนี้ เฮ้ย
อืม
นี่กูนึกว่ากี่ตัว นี่กี่ตัว โอ้ยที่เจ้าเลยมา มาบ้าไม่ไหวเนาะถ้าเข้ามาเร เรเร
อืม
โอเค
โอเคง่ายๆนะครับผม เรียบร้อย แล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวพี่อยากว่าพี่ก็แบบเลยก็ดูดู
เรียกคนเนาะได้แบบที่
โอ้โหโลโยบ้านโลเย บ้านโล โลแบบนี้
ด้านลอนเนี่ยอยากจะทอดโถตัวเลยพอตะวันนี่ ดอก
ใจทุเรียนในแพ้ก็
ยี่เนี่ยย่อแบบเลยอ่ะยี่ ย่อก็เกลือก็เกลือ
ย่อว่าปลูตุริตันย่อ
เพลกี่เพลเลยย่อเดเพลบ้าย่อเดเพลย่อเลยบ้าย่อเราตู้คิดดูเหรอ
ยอบ่เลย อ่ะ ยโดนน่ะอยากแกละจะดอกแต่เพลนี่
แพ้น้อยทุเรียนตัน
เนี่ยบ้า
แต่ก็ลงมายำเลยยอบ่
เดเกดีดบีเดมึงย่อเดกูชินอ๋อดัลละพูละ พอ
เนี่ยมีบอลนี่ถูกคุณที่เราดู ดูนี่เซ็กซี่
นี่แล้วมือ นั่งกิน กินข้าว แกงปลา
มันบอลหน้าที่ว่าว่า เป็นขาว ไม่ใช่เป็นขาวตัวนี้อะไรเลยดูตัวนี้เป็นนี่ที่ดู
โอเคทุกคนก็ ตอนนี้กับข้าวกับปลาของเราก็พร้อมแล้วเดี๋ยวมากินข้าวกันอันนี้คือ
ครับผม มา
อะไรน้องพอด
ขมิ้นขมิ้นขาวครับ
ขมิ้นขาวนะครับผมอันนี้อะไรดอกอะไร
อันนี้
ดอกกระทือป่ะ ไม่ก่อนอ่ะ
ใช่ปะ
ไม่ดอกขมิ้น
ดอกขมิ้น
ดอก ดอกขมิ้นเหรอ
ดอกขมิ้นขาวอันเนี้ยดอกขมิ้นดอกขมิ้น
ก็หอมดีนะ
ใช่ดอกขมิ้น
ขมิ้น
ตาลมแล้วก็มีลูกเนียงนะครับ
ขมิ้นเหลือง
เนียงขาว
มีเรียผักนะครับ
ต้มจืดฟักทอง
มีจุดฟักทองน้ำพริกนะ กับข้าวบ้านๆทุกคนมากินข้าวกันครับ
ครับ มาอ้อมีครับอ้อมี
อ้อมีนะครับผมเป็นภาษาพื้นที่นะครับเรียกว่าอ้อมีนะ
อ้อมี
มาครับผม ได้อยู่เนาะ
ได้
ว่าเดี๋ยวนี้เราดีละกิน
อืม
อ่ะ
ขึ้นเมื่อวานนี้หมดแล้ว
เลือดเลือดดู
หมดแล้ว
หมดทุกต้นเลยเหรอ
อืม
โอ้กี่ทับ ชื่ออันนี้เดี๋ยวขึ้น
อะไร
ไอ้สกโบ
อันนี้เด้อ
ฮะ
โอ้ก็ดองนะ
ชื่ออันนี้สวัสดิ์เบ้
ก็ไว้จะลองเนาะ
ถ้าจะนี่เลยนะ
เดี๋ยวเชียร์อยู่แล้ว
ชี้ที่ต่อ
ของแท้
ท้าวัว
แต่ชื่อว่าพี่
เมื่อถ้าเจอไปเลยไปเลยเจนี่เริ่มเจ๊กว่าเรื่องนี้นี่ตัดมาเลย ไม่จะติด อืมคือจะพาโลกนะ นี่เราตู้เนี่ยจูบัวเนี่ยอะไร จะเนี่ยเนี่ยเราทำงานเนี่ยก็ ได้มาละตุนกันมีกันบาตุนกันมีไม่ออกที่ อาจารย์มานี่รักกันมานี่เราปัดกันเนี่ย
อืม
อาก็เรียนหนึ่งจุกลุน รุ่นเกียร์ท้อแต่
โอ้มันแก้
เอาเด็กไปเรื่อย
ครับทุกคนตอนนี้ก็
ทำไมก็ ทำไมก็เพื่อว่าจะคือ
หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับผม
จะกลายเราเองเนี่ย
เดี๋ยวจะนอนพักผ่อนแล้วนะครับรู้สึกว่า
อ๋อ
อยากจะนอนแล้วนะครับผมเนี่ย
ที่ไอ้ที่อาจารย์จะกลายว่านะเอาพี่ลุงเราเอง
อยากจะนอนพักผ่อนแล้วนะ
เราเรือไม่เข้า
อืม ก็นอนพักผ่อนกันนะทุกคน ตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้วมั้ง อืมจะสี่ทุ่มแล้วนะครับ ไอ้สี่ทุ่มแล้ว เดี๋ยวผมนะครับขอตัวนอนพักผ่อนก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันตอนพรุ่งนี้เช้านะครับผม คอยก็นอนอยู่ตรงนั้นนะครับ นอนในเปลนะ สวัสดียามเช้านะครับทุกคนเช้านี้เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะ วันนี้ก็ตื่นสายหน่อยทุกคน
นอน
วันนี้จะหกนาฬิกาแล้วนะครับ เจ็ดนาฬิกาแล้วนะ
นอนเพลินไปหน่อยนะอากาศดี
นอนเพลินนะเช้าเช้านี้ก็อากาศ เย็นนะครับวันนี้แต่เช้านะ ดื่มกาแฟเช้าๆนะทุกคน เดี๋ยว หุงข้าวทำกับข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางนะครับ เพราะว่าระยะทางของเราเนี่ยอีกไกลอยู่ เดินไปประมาณอีกสามชั่วโมงนะครับผมใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง กว่าจะถึงเป้าหมายของเรานะ คาดว่าน่าจะถึงตอนบ่ายนะครับตอนบ่ายน่าจะถึง ไม่รู้ว่าเส้นทางเนี่ยมันรกร้างแค่ไหนนะ ขอตัวดื่มกาแฟก่อนทุกคน เดี๋ยวน้องคอสจะผัดฟักทองนะครับ น้องคอสนี่ขยันมาก นะครับ ใส่น้ำมันเข้าไปครับผม
น้ำมันเข้าไปประมาณหนึ่งลิตรครับ
อ่าแล้วก็ ใส่กระเทียม
เดี๋ยวให้น้ำมันร้อนกัน
รอให้ น้ำมันมันเซตตัวก่อนนะครับผม
น้ำมันมันเซ็ตตัว
อืม เคยกินแมวย่างไหม
<laughs>
อ่ามันแต่หัว
ส้ม
อะไรนะลูก
อืม
ส้ม
ที่กิโลวะ
อ่าฮะ
นะฮะ
น้ำน้ำน้ำ อ๋อ
ผมก็ปิดแล้วนะครับ
ปิดครับปิดฝา
เราจะแบบจะเครื่องปรุง
งานพันใหญ่
อืม
ไม่สบาย
อืมปวดเมื่อย
ปวดเมื่อยพันใหญ่กับป้าสร้อยไม่สบายทั้งคู่เลยนะทุกคน
ไม่ดีขึ้นมาหน่อย
ดีขึ้นมาหน่อยนะถ้าไม่ดีก็ ต้องกลับบ้านแล้วเนาะ
เออ เออเออ
ป้าสร้อยก็ไม่สบายเหมือนกันสองคนเลย ลุงก็ไม่สบายสามคนเลยนะ โอ้เป็นเหมือนเป็นไข้ติดต่อนะครับ
ไข้หวัด
เดี๋ยว
ไข้หวัดไอแค่
ผมเนี่ย ไปนู่นก่อนสวนทุเรียนนะ อีกสองสามวันเดี๋ยวเดี๋ยวเคยขึ้นมาใหม่นะครับ
ที่คณะเด็กตลอดบา
อืมอะไร
เฮ้ยพวกเดียวกัน ไอ้นี่
เอาไว้เอาจริงมา
พวกเดียวกันเนี่ย อือหือดุจังเลยอะ
หัวใจเรา
เช้าๆนี่นะทุกคนเหมือนฝนจะลงเม็ดครับ
ไอ้
ที่นี่นะ
ไอ้
บ้านป่านะ ฝนแบบลงแบบปล่อยๆนะครับ อืม ฝนลงเม็ดปล่อยๆนะ
ยาตลก
ต้นพริกก็กำลังออกลูกนะออกดอก โอ้ อันนี้เก็บได้แล้วแต่ลูกยังไม่สุก อันนี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะทุกคนเมื่อกี้ อันนี้จะเป็น แตงเปรี้ยวนะครับคือมันจะออกลูกเดือนไหนดูพี่ เดือน
สิบสิบ
เดือนสิบตุลา อีกสองเดือนนะครับ
อันนี้แตงไทย
นี่แตงไทยนะครับกินได้แล้ว นี่ลูกงามๆนะครับ ปลูกไว้ที่ไร่ข้าวนะทุกคน นิ่มยัง ตอนนิ่มเนี่ยแสดงว่ากินได้แล้ว ขูดขูดนะครับขูดแล้วก็ใส่อะไรนะ
กินได้เลย
เขาเรียกอะไรนะ น้ำตาลทรายนะอร่อยอยู่ อืม ได้นะครับเนี่ยผมดูแล้วได้เนาะ ได้ยัง
ได้แล้ว นี่ก็ได้
ผมมีตั้งหลายลูกนะทุกคนแตงไทย บรรยากาศเช้าๆนะครับที่ไร่ข้าวนะ หญ้าเนี่ยมันเริ่มรกอีกแล้วเริ่มถอนได้แล้วนะ ถอนหญ้าได้แล้ว ทำใหญ่เก็บไปลูกหนึ่ง เก็บแตงไทยนะครับไปกินนะ
มันก็กินได้
อันนี้ก็กินได้ครับ
ตกแล้ว
โอ้โหต้นมะพร้าวไอ้เนี่ย
ต้นไม้ล้มทับ
ต้นไม้ล้มทับนะต้นมะพร้าว
ไปมึง
ไงบุญรอด พี่หิวข้าวแล้วสิ
นั่นแหละ ข้างหน้าไปไหนวะ
อันนี้ไม่ใช่ลูกบุญรอดนะทุกคนแมวสามตัวนี้ อันนี้แมวผมออกมาจากบ้าน แมวตัวเล็กนะ
บุญเกิดอะไร
บุญรอดนี่
รอดไม่มีลูกแล้ว
บุญรอดไม่มีลูกเราเป็นแมวแก่แล้วนะ คือไล่จับหนูไม่ทันละ ต้องให้ แมวรุ่นใหม่นะครับจับหนูแทน
วางมือแล้วตัวนี้
วางมือแล้ว
วางมือ
เมื่อกี้นอนก็มานอนด้วยนะบุญรอด
ใช่
แล้ว
โอ้โหเล่นใส่
ทุกคนน้องคอนนี่ เก่งมากนะครับทำกับคงกับข้าวนะครับ เป็นทุกอย่างนะคนนี้ อืม เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับ
เล็กนิดนึง
เชฟมือหนึ่งนะอีกมือหนึ่งนี่ไปไหนครับ
ไม่ไปไหนไม่รู้
ไม่ว่างครับ
ก็เป็นเรื่อง
อืม
อืม
อืมกับข้าวของเราก็พร้อมแล้วข้าวก็พร้อมแล้วทุกคนเดี๋ยวจะมา
อ๋อไอ้ ไอ้เอาไอ้ดูนี่เหรอ
เออตาปืนมัน
กินข้าวกันนะครับผม เดี๋ยวจะมากินข้าวกันก่อนนะครับ
เฮียนเจอกินกินตาเบียนเลย
พี่ๆครับ กินข้าวก่อนนะแล้วก็ค่อย อืมอืม
ไป เอามาสิ กินข้าวมา
เอา
เดี๋ยวป้ากินข้าวด้วย
ข้าวเสร็จ
เอาไว้ดูเราเก็บกัน
พักผ่อนแล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะ
กินไม่ไหวแล้ว
กินพร้อมกันดิ
เอาแก้ว
เดี๋ยวป้ากินข้าวด้วย
เอาอะไรแก้ว
ซอยไม่สบายนะนอนอยู่ในห้องครับโอ้
ไม่ไหว กินไม่ไหว
น่าจะสองสามวันนะผมค่อยขึ้นมานะครับ
ใครขึ้น
เดี๋ยวผมจะไปนู่นก่อนนะ
นี่กินข้าวก่อน
กินข้าวกันกับข้าวกับปลาครับเช้าๆนะ
แต่เช้าทีละฟักทอง
ฟักทอง ผัดนะครับ
ฟักทอง
ผัดนะเมนูฟักทองครับวันนี้ มันมีผักหลายอย่างนะแต่ผมขี้เกียจเดินไปทัวร์นะ
โอ้ทานเลย
คือเดี๋ยวพามา ดูวันหลังดีกว่าว่าในสวนที่นี่นะครับมีอะไรบ้างนะ
ฟักทองกัน
ขอตัวกินข้าวก่อนทุกคน
ไปฟังที่อยู่เฉยๆเลยดูแลพลิกด้วย ไอ้เนี่ยได้โชว์ไปนี่ มันโชว์ที่มันไม่ใช่ตัวโชว์เยอะ เป็นนี่เขาจะมีอะไรอะไรดี ไม่มีตะกิโลไม่นี่ตะกิโลเย่ชิงก็โชว์ไปดิ ได้ทีละ นี่แบบ ลงมาก็ อะไรอย่างไร ว่าเอาพูดไป ว่า
เราก็หกว่าเป็นที่เจ๊ มันหายเพราะเกี่ยวอยู่ไอ้ลี่บอลเลย เออว่าโอ้